คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับในวันอังคารที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ต้องบอกว่าวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยอัดแน่นมากๆกันเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอเชียศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปแล้วก็ยังมีฟุตบอลลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกวันลีกทูเรียกว่าโอ้โหตาแฉะกันเลยทีเดียวครับวันนี้ฟุตบอลเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คู่ ผลงานของเราเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหผลงานของเราเมื่อวานครับโครงการก็แตกกันอีกแล้วเรียกว่าใครที่อยู่ในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ครับสร้างความประทับใจกันทุกคนเมื่อวานนี้เสียดายมากนะครับเมื่อวานติดธุระนะครับเลยไม่ได้มาวิเคราะห์สองตัวชัวร์หน้าช่องให้ไม่งั้นก็แตกกันอีกแล้วนะครับโอ้เสียดายจริงๆนี่นะครับผมถึงบอกว่าใครที่เข้ามาอยู่ในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ไว้ก่อนนะครับถึงแม้ว่าวันไหนที่ผมติดธุระไม่ได้มาวิเคราะห์ตัวหน้าช่องครับทุกคนก็ยังสามารถรับแนวทางโครงการดีๆนะครับในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ในกลุ่มของเราได้ผมถึงบอกว่าเข้ามากันเลยครับเข้ามาเนี่ยไม่เสียหายแน่นอนเพราะว่าความปังความประทับใจมีให้เห็นนะครับผลงานของแจ็คบอลทูเดย์นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโครงการของเราแตกเป็นวันที่สามติดต่อกันตลาดสดก็เรียกว่ามาครบทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับโครงการเนี่ยเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ประทับใจกันจริงๆนะครับเรียกว่าแตกแตกแตกกันทุกวันเลยใครที่อยากรับแนวทางดีๆเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับปัดขวาเข้ามาที่หน้าช่องครับจะมีลิงก์ทางเข้าของบอลทูเดย์อยู่นะครับหรือแอดไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับเดี๋ยววันนี้เราไปวิเคราะห์สองตัวชัวร์หน้าช่องกันเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์บอลอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยครับซึ่งวันนี้ครับเราจะเริ่มไปที่ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่าง ยะโฮนะครับเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียกได้ว่าวันนี้นะครับจะเป็นการชิงเบอร์หนึ่งอาเซียนของลีก มาเลเซียกับลีกไทยเลยว่าใครนี้นะครับจะเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนตัวจริงครับซึ่งวันนี้นะครับในรายการนี้นะครับจะเล่นในบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนนะครับซึ่งวันนี้ rate ราคานะครับต่างประเทศนะครับมองว่ายะโฮเนี่ยมีความเป็นต่อบุรีรัมย์ซึ่งวันนี้ครับยะโฮเนี่ยต่อปอปอเท่านั้นนะครับซึ่งผมมองว่าเกรดฟุตบอลต้องบอกว่า ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับถ้าวัดตัวนักเตะไทยเนี่ยนักเตะไทยดูดีกว่าแต่ในรายการนี้นะครับส่วนใหญ่ทั้งสองทีมนี้ใช้ผู้เล่นยุโรปลงครับต้องบอกผู้เล่นยุโรปของบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับแต่ละคนนะครับมีดีกรีเคยเล่นในลีกทั้งบราซิลลีกยุโรปมากันเหมือน เหมือนเช่นยะโฮครับยะโฮต้องบอกว่าโอ้โหเสริมทัพมาน่ากลัวมาก ยะโฮนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยครับ ใช้ผู้เล่นต่างชาติที่มีดีกรีเนี่ยเคยค้าแข้งทั้งลาลิก้าสเปนค้าแข้งทั้งลีกเอิงฝรั่งเศสลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หรือจะเป็นลีกยุโรปต่างๆนะครับเรียกได้ว่าตัวผู้เล่นจัดหนักจัดเต็มแต่ ตัวผู้เล่นที่ยะโฮทำการซื้อเข้ามา import เข้ามาในฤดูกาลนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่มีอายุเยอะแล้วครับถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะเคยมีชื่อเสียงแต่อายุเยอะแล้วมาเจอกับความสดของบุรีรัมย์ครับตัวบุรีรัมย์ถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยดีกรีจะสู้ดีกรีของยะโฮไม่ได้แต่ตัวต่างชาติต้องบอกว่าไม่แพ้กันเลยทีเดียวเพราะว่าตัวต่างชาติของบุรีรัมย์ครับอายุไม่เยอะจะใช้ความสดบทความเก๋าของผู้เล่นยะโฮได้อย่างแน่นอนซึ่งผมมองว่าวันนี้นะครับบุรีรัมย์เล่นในบ้านจะไม่พลาดท่าพ่ายแพ้กับยะโฮอย่างแน่นอนครับอย่างแย่คงเสมอแต่มีโอกาสลุ้นชนะแน่นอนครับผมวันนี้ลองไปที่บุรีรัมย์คู่แรกครับส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นคู่ระหว่าง พี เอส วี เจอกับเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับซึ่งเรทราคาวันนี้ครับเป็นทีมเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิดขึ้นมาที่ต่อที่ ศูนย์จุดห้า ครับหรือว่าครึ่งลูกเท่านั้นเองครับซึ่งผมมองว่าคู่นี้นะครับเกรดบอลเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูเหนือกว่า พี เอส วี อย่างชัดเจนอยู่แล้วครับส่วน พี เอส วี นะครับมีความได้เปรียบอย่างเดียวเท่านั้นคือการเล่นในบ้าน ซึ่งฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของ พี เอส วี ต้องบอกว่าโอ้โหย่ำแย่เหลือเกินครับสามารถเอาชนะได้นัดเดียวเท่านั้นครับแพ้ไปถึงสองเสมอสองและการพ่ายแพ้สองนัดนะครับเป็นการพ่ายแพ้ให้กับทีมในลีกของตัวเองด้วยเรียกได้ว่าฟอร์มถดถอยมากๆครับส่วนอาร์เซนอลครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่นะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ย จะเสมอกับ Nottingham Forest มาแต่ฟอร์มโดยรวมของอาร์เซนอลก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลนะครับโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันลดน้อยลงเหลือเกินเรียกได้ว่าแทบจะเป็นศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ก็คงจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่ได้แน่นอนครับผมซึ่งจะเหลือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับให้โฟกัสซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลนะครับ ไม่เคยคว้าถ้วยแชมป์รายการนี้ฤดูกาลนี้เหลือถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่มีลุ้นอย่างเต็มตัวถ้วยเดียวเท่านั้นมองว่าอาร์เตต้านะครับจะจัดหนักจัดเต็มแล้วเน้นกับรายการนี้เป็นพิเศษนะครับผมมองว่าเรทแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลวันนี้นะครับจะใช้ความลุกความดุดันและความที่มีเป้าหมายในรายการนี้เป็นพิเศษจะสามารถบุกมาชนะ พี เอส วี ได้อย่างแน่นอนครับแค่ชนะ หนึ่งศูนย์ เราก็สามารถขึ้นบินกินเต็มๆได้กันแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลตลาดสดวันนี้นะครับเราจะเริ่มทำการลุยตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับใครที่อยากเข้ามาสู่วงการตลาดสดกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับก็สามารถปัดขวาเข้ามาที่ได้ที่หน้าช่องหรือช่วงหกโมงเย็นครับเราจัดวางโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการเอเชียโครงการยุโรปให้นะครับปัดขวาเข้ามาที่หน้าช่องกันได้เลยครับหรือ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับวันนี้ฝากสองตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ด้วยครับคู่แรกให้ไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนคู่ที่สองครับให้ไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลทูเดย์กันทุกคนครับให้ทุกระบบจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไลฟ์